สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ ชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Sabo Fire Fist นะครับผม ซึ่งเป็นซึ่งเป็น Sabo ร่างหมัดเพลิงนะครับ หลังจากที่ได้กินผลปีศาจของ เอสมาแล้วนะ โอเค Sabo ในเกมนี้ตอนนี้มีอยู่สองร่างนะครับผมก็จะมีร่างหมัดเพลิงตัวนี้ แล้วก็จะมีร่างที่ใช้หมัดมังกร เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกร่างหนึ่งนะครับ อ่า อ่า เข้ามาที่แท็บที่สองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อดูตัวละครทั้งหมดในเกมนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่า โอเค อันนี้เป็นร่างหมัดเพลิงนะครับ ก็จะอยู่ในหมวด หมวดหมัดตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมวดแชมป์ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เรียกว่าหมวดแชมป์ ไม่รู้แชมป์อะไร แล้วก็ร่าง ร่างหมัดมังกร ร่างหมัดมังกรอยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ ผม ผมว่าผมคลิก ผมคลิกเลยมาละ อ่า โอเค ร่างหมัดมังกรจะอยู่ อยู่หมวดซูเปอร์โนวานะครับผม ก็คือหมวด หมวดแรกสุดเลยนะ อ่า ร่างนี้นะครับ อันนี้มันเขียนว่าร่างลูซี่นะ แต่ skill มันก็คือใช้แบบเป็นหมัดมังกรนะครับ โอเค ก็มีสองร่างนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวร่าง อ่า หมัดเพลิงนะ หมัดเพลิงนะครับ ใช้ท่อแป๊บเป็นอาวุธนะครับผม โอเค ซาโบตัวนี้เป็นสายเวทนะครับ เป็น Magician เดี๋ยวมาดูที่ skill แรกกันเลย Fire Pistol ครับผม ก็ skill skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill ที่โจมตีเดี่ยวนะครับผม ทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น damage เวทนะครับ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวที่แถวหน้าสุดนะครับ แถวหน้าสุด แล้วก็จะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใส่ status อ่า ห้าม heal ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะฟื้นเลือดไม่ได้นะครับ เป็นเวลา สอง turn นะครับ ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับ หวังผลได้อยู่เหมือนกัน ซึ่ง skill นี้มี cooldown แค่ สอง turn นะ แปลว่ามันจะสามารถใช้ skill นี้ ศัตรูจะสามารถติดสถานะห้าม heal ได้แทบจะตลอดเลย อ่า แต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะโจมตีแค่แถว แถวแรกสุดของ ของศัตรูเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า มันเหมือนกับเอาไว้ละลายแท้งเหมือนกันนะ ก็คือใส่สถานะห้าม heal ใส่แท้งฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ให้ตัว damage จัดๆตัวอื่นเนี่ยมาปิดนะครับ ก็แท้งฝั่งตรงข้ามก็จะ heal ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวแบบห้าม heal ใส่แต่แถวหน้าสุดนะ โอเค ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับ ก็เป็น passive เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดครับ ต่อมาเป็น skill สามนะครับ Flame Dragon King อ่า อันนี้ท่านี้เท่อยู่เหมือนกัน ก็คือมันจะคล้ายๆกับ skill หมัดเพลิงของเอสเลยนะครับ มันจะปล่อยเพลิงออกไปข้างหน้าตุ้ม อ่า ก็คือทำ damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น damage เวทนะ ใส่ศัตรูสามตัวแบบสุ่มนะครับ แบบ random นะ ก็อันนี้ก็ หวังผลยากเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้มันจะไปตีตัว ไม่รู้มันจะไปตีโดนตัวอะไรนะครับ เล็งไม่ได้นะ แล้วก็ จะเพิ่ม damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรู ศัตรูที่โดน skill นี้เนี่ย มี speed ที่ต่ำกว่าซาโบนะครับ อืม อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็น damage แถมมาแล้วกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ต่อมาเป็น skill ที่สี่นะครับ เป็น passive นะ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูที่ มีเลือด มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นก็ ก็จะเหมาะกับตอนที่แบบเพิ่ง เพิ่งเริ่มเกมมาอะไรเงี้ย ถ้าศัตรูเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดน damage ของซาโบเพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลือด เลือดของศัตรูต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill นี้ก็เหมือนแทบไม่มีประโยชน์นะครับผม อืม ก็มองว่าเฉยๆนะ อาจจะต้องอัพให้มันเป็นดาวม่วงอะไรไปก่อนนะครับ skill มันจะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ ถ้ายังเป็น ห้าดาวอยู่เนี่ย ผมยังมองว่า skill นี้นี้ยังเฉยๆอยู่นะครับ โอเค อ้อ ผมลืมบอกไปว่าถ้าอยากจะดู skill ของดาวม่วงเนี่ย ถ้าเราพัฒนาตัวละครเป็นดาวม่วงแล้วจะไปดู skill ยังไงนะครับ ให้เรามาที่ tab ที่สองเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปเลือกดูตัวละครที่เราจะดูนะครับ อ่า อย่างซาโบหมัดเพลิงเนี่ยอยู่หมวดนี้ใช่ไหม เรา ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีกเนี่ย เราจะเจอ พวกตัวดาวม่วงละ อ่า ดาวม่วงหนึ่งดาวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดาวสูงสุดจะเป็นดาวส้มนะครับ เราก็สามารถดูทั้ง skill ของตอนที่เป็นดาวม่วงแล้วก็ดาวส้มได้เลยนะครับ อย่างผม ยกตัวอย่าง กดไปดูที่ตัวดาวม่วงเนาะ อ่า skill มันก็จะเป็นเลเวลสองแล้วนะครับ เห็นไหม อ่า มันก็จะมี damage มากขึ้น โอกาสติดห้าม heal ก็จะมากขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า passive buff มากขึ้น skill ที่สามเนี้ยก็จะ ทำ damage ใส่ศัตรูสี่ตัว อ่า อ่า skill สุดท้ายก็จะเป็น passive ที่ดีมากขึ้นนะครับ เนี่ย ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ โอเค เรากลับมาที่ซาโบอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นตัวละครนี้ให้ดูนะครับ มีอะไรให้เล่นได้บ้าง arena ได้ไหม โอเคมีตั๋วอยู่ กด refresh ทีหนึ่ง โอ้โห มีแต่คนมีแต่คนแต้มสูงกว่าผมทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่เป็นไร ไป ลองเล่นดู ไม่รู้ไหวหรือเปล่า เอ้า อ๋อลืมไปกด Skip Battle อยู่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ โอ้ ขอโทษครับ กดผิดอีกแล้ว <laughs> ขออีกรอบ ขออีกรอบ ขออีกรอบครับ ไปกดโดน skip นะครับ โทษที โอเค อ่า คอโคไดนี่ผมลองเปลี่ยนแท้งเป็นคอโคไดนะ ไม่รู้จะ work ไหม อ่า นี่ skill หนึ่งของซาโบนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าคูมะเนี่ยติดห้าม heal ไปละ แต่เลือดมันก็ยังเยอะอยู่ดีอะเนาะ <laughs> ไอ้คูมะเนี่ย มีโล่อีกต่างหากนะครับ น่าเห็นไหม คูมะฮิวไม่ขึ้นแล้วนะ ตุ้ม อุซบนี่ก็ยิงแรงใช้ได้นะ เดี๋ยวไว้ไว้คราวหน้านะ โอกาสหน้าเดี๋ยวมารีวิวอุซบดีกว่า อ่า นี่เป็น skill สามของซาโบนะครับ เมื่อกี้เป็นหมัดเพลิงนะครับ skill เท่ดีนะ ผมชอบเหมือนกัน ไอตัวแฮนค็อกนี่ป่วนมากเลยนะ ดูดิ คือมันเตะ มันเตะทีมผมยับเลยดูดิ <laughs> ถือว่าป่วน เป็นตัวป่วนใช้ได้เลยนะ ตัวแฮนค็อกนะครับ ถ้าใครได้มาก็ลองปั้นดู อื้อหือ ตูม โอ้โห ไม่ตายเลย อีกนิดนึง โอเค ตายหนึ่งตัว เนี่ยแฮนค็อกเรานี่เตะยับยับเลยนะครับ อื้อหือ ขยันเตะมากนะ <laughs> อื้อหือ ชอบเหลือไว้ตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับผม แต่ผมขออนุญาตกดคูณสองไปแล้วกัน โอเค อื้อหือ โห ตาย ตายทีสองตัวเลยทีมผม ตุ้ม อ่า ซาโบผมสงสัยจะอยู่ไม่ถึงจบเกมซะละ <laughs> อ้อไปแล้วซาโบครับ ถ้าจะแพ้ครับเกมนี้ไม่เป็นไร มารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ผมว่าซาโบในขณะที่ยังเป็น ห้า ดาวเนี่ย ถือว่ายังเฉยๆนะ skill อะไรมันก็ยังไม่แรง แล้วก็โอกาสติด debuff มันก็ยังน้อยอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นซาโบร่างหมัดเพลิงนะครับ สายเวทนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คราวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกสายหนึ่งให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้นะครับผม ก็เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ